สวัสดีค่ะล้อมือ2เข้าใหม่นะคะนี่ค่ะใครหายาง265 60 ปีใหม่ๆนะคะรอบนี้มีมาเลยนะคะปี 25 ปี 24 แล้วก็มีล้อกว้าง 8.5 หลักพัน 7,900 8,900 นะคะเนี่ยล้อกว้าง 8.5 สเปคไม่ลดนะคะการยกก็หลักพันเลยนะคะแม็กเวล N5 ก็อยู่ที่ 7,900 ยางปี 23 นะคะแล้วก็มีแม็กเวลยางดอก AT ค่ะสีดำนะคะนี่เลยอันนี้ 6,900 เท่านั้นนะคะแล้วก็มีแม็กเวล5รูเวล6รูหลักพันทุกชุดเลยนะคะอยู่ในกองนี้หลักพันทุกชุดเลยนะคะไม่ หลักพันหมดเลย นะคะมาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะชุดนี้บอกเลยสวยมากแม็ก TE 37นะคะกว้าง 8.54 ลูกนะคะสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะชุดนี้ TE หยอดแดงค่ะใส่รถ5รู114ราคา 7,900 บาทเท่านั้นยางปี 21 นะคะดอกยางแน่นๆเลยนะคะ255 50 18ค่ะเบอร์ยางนะคะเนี่ยค่ะล้อสเปคไม่ล้นนะคะชุดนี้กว้าง 8.5 ใส่รถ5รูนะคะไม่ล้นนะคะชุดนี้ราคาเพียง 7,900 บาทลูกค้าได้ล้อสวยๆยางดอกยางแน่นๆเลยค่ะนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นชุดนี้ล้อสเปคไม่ล้นค่ะนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก SE 37 กว้าง 8.54 ลูกค่ะสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะใส่รถ5รู114 เหมือนกันนะคะยาง 245 275 นะคะแต่ล้อกว้าง 8.54 ลูกไม่ล้นนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทนะคะกว้าง 8.54 ลูกนะคะแล้วก็ชุดนี้อีกชุดหนึ่งค่ะแม็กกว้าง 8.54 ลูกเหมือนกันใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะชุดนี้แม็กอีแบนนะคะรัดด้วยยาง2 265 648 ปี 24 นะคะสำหรับตัวสูงที่ใครใส่แล้วล้อล้นนะคะชุดนี้เลยใส่แล้วไม่ล้นยางปี 24 ใช้ยาวๆเลยนะคะชุดนี้ราคาเพียง 9,900 บาทหรือว่าลูกค้า อยากจะได้ใส่รถตัวเตี้ยนะคะเราก็เปลี่ยนยางให้ได้นะคะใส่รถตัวเตี้ยเราสามารถสลับเปลี่ยนยางใส่รถตัวเตี้ยให้ได้นะคะชุดนี้กว้าง 8.54 ลูกไม่ล้นนะคะพร้อมยางปี 24 ดอกยางแน่นๆเลยนะคะราคาเพียง 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทไปเลยนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กเวลขอบทองได้ยางปี 25 ยางคือใหม่มากค่ะอันนี้ก็คือล้อเพิ่งเข้านะคะยังไม่ได้เช็ดอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะยางปี 25 เลยค่ะชุดนี้เหมือนเบิกยางใหม่ดอกยางแน่นๆเลยนะคะยางปี 25 265 60 18 ค่ะแม็กเวลขอบทองได้ยางปี 25 สวยๆเลยนะคะใส่รถ6รูตัวสูงค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะยางปี 25นะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลสีดำนะคะล้อฟัน6ยางแม็กซิสดอก AT นะคะ265 60 18 ปี 20 ดอกยางแน่นๆเลยนะคะชุดนี้ ได้ทั้งล้อทั้งยางค่ะ เอาไปราคา 6,900 บาท พร้อมยางดอก AT หล่อๆ แบบนี้เลยค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อเลยนะคะ ราคานี้ได้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 6,900 บาทนะคะ นี่เลยแล้วก็ชุดนี้ Maxwell N5 SE ยางปี 23 ถูกๆเลย 7,900 บาท Maxwell N5 SE เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ออฟลึกๆ เงาเงาแบบนี้ค่ะ ยางปี 23 255 50 18 ดอกยางแน่นๆเลย ชุดนี้ล้อพร้อมยางราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกนะคะ แล้วก็ชุดนี้ Mac KM5 นะคะล้อเวลออฟลึกล้อสวยมากนะคะ เงากริบแบบนี้เลย ไม่มีรอยเลยนะคะ ยาง 255 55 18 ค่ะ นี่เลยฮีโร่นะคะล้อสวยมากนะคะ ชุดนี้ใส่ล้น 5 รู ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ 7,900 บาทล้อคือสวยมากนะคะล้อ KM5 นะคะนี่เลย 7,900 บาท ได้ทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อนะคะ แบบนี้เลยได้ล้อทั้งยางทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้ก็เป็นแม็กเวลออฟลึกค่ะแม็กเวลออฟลึกเลย ยาง 24545 หลัง 27540 นะคะ ปี 23 นะคะ อันนี้เอาไปล้อพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทแม็กเวลออฟลึก 7,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีชุดนี้แม็กเวลออฟลึกเหมือนกัน อันนี้ 5,900 ได้ทั้งล้อทั้งยางนะคะ 5,900 นะคะ นี่เลย ใส่ล้น 6 รู นี่ค่ะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ เหลืออีกหนึ่งชุดยังไม่ได้แจ้งลูกค้าเลย ชุดนี้ Mac TE เป็นล้องาน SPP สีสวยๆ เข้มๆ เลยนะคะ ล้องาน SPP ค่ะนะคะ รัดด้วยยางโอตานินะคะ255 55 18 นะคะ ชุดนี้ ยางโอตานิไปเลยนะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ยางปี 21 นะคะ ยางเซ็ตปี 21 เลย อันนี้ทั้งล้อทั้งยางราคาอยู่ที่ 5,900 บาท 5,900 บาทนะคะ ได้ล้องาน SPP ค่ะ ราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้คือเฉพาะล้อที่เข้าใหม่ ส่วนล้อที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ สนใจร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าแอดไลน์แอดไลน์จะเป็นแอดด้วย ID Line นะคะ ID Line จะเป็นตัวแอดนะคะ 031 ค่ะ LRISP นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ ID Line นะคะ จะเป็นตัวแอดนะคะ ตัวแอดนำหน้านะคะ 031 ค่ะ LRISP นะคะเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะเบอร์โทรไม่สามารถ add ได้นะคะต้อง add ด้วย ID เท่านั้นนะคะ ID Line ที่แจ้งเลยนะคะตัว @031 ค่ะ LRISP นะคะหรือว่าอยากมาดูมาชมของที่หน้าร้านเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะส่วนเบอร์โทรร้านแล้วก็ ID Line ร้านมีแค่ที่แจ้งไปเท่านั้นนะคะอันอื่นก็คือไม่ใช่ของที่ร้านนะคะลูกค้า มีรับเทิร์นล้อนะคะถ้าลูกค้ามีล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะสภาพไหนก็ได้เอามาเทิร์นได้หมดนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยค่ะมีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะคะสามารถ add ไลน์แล้วก็ขอวิดีโอคอลดูล้อกันได้นะคะเนี่ยค่ะ add ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจ add ไลน์มาค่ะแล้วก็ขอบอกว่าขอวิดีโอคอลดูล้อนะคะสามารถวิดีโอคอลดูล้อดูของจริงกันได้เลยนะคะนี่ค่ะนะคะฝากติดตามด้วยนะคะร้านพูลูนยางแตกค่ะขอบคุณค่ะ